อ่ะ นี่ไง ทุกคนเดี๋ยว
ไอ้ยังไม่ออก
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะคะ
มันติดได้ยังไงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ได้หล่นไหม จะช่วยถือปั๊มปั๊มปั๊ม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยใช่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 
ปั๊ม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 
หรือว่ามันต้องทำแบบนี้เอ้ย
นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นิชา
นี่
มันไม่ใช่ นี่มันต้องอย่างนี้
เอาดึงดึงก่อน
จะต้องตั้ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมืออย่าบังกล้อง
อย่างนี้นะไม่ใช่ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน
แบบนี้แหละ
ผิดด้าน
มัน อยู่ด้านนู้น ช่วยดึงหน่อย
อุ้ยเจ็บมือแน่
ช่วยดึงด้านหน่อย เอออย่างนั้น
มันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวนะคะทุกคน จะทำไปเพื่ออะไร
บัมบัม บัม บัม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 
อยู่ใกล้ๆหน่อยค่ะ
เออ
เออ ได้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  เออ มันได้อยู่นะ เฮ้ย
อะไร
มันได้อยู่
แต่ว่าดูข้างหน้าก่อนหันมาข้างหน้า
อุ๊ย กับด้านแล้ว
อะไร
ไม่เป็นไรช่างมันค่ะ
ฉันไม่ดู
เฮ้ย ไม่เอา
ฉันไม่เอา ดูอันอื่นนะคะดูอันอื่นเพื่อเราไม่ใช่ดูอันนี้นะคะ คนเลือกใหม่
เอออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อีกข้าวมาเลย
คน
เพลงแฟนมือคอพับ
เดี๋ยวนะ
เพลงแฟนมือ
เพลง
เพลงแฟนมือคอ แบบคาราโอเกะ
เพลงเฉยๆนะคะ
เพลงอะไรนี่
เพลง ไม่ต้องมาหาเอง
เนี่ย
ถ้าใครอยากขอเพลงอะไรบอกมาได้เลยค่ะ
นี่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 
ไหนนะ
อันนั้นเลย
อันนี้เลย
ใช่
เต้นไปเลย
เป็นเต้น ติ๊ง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 
เออ มา อย่าบังนะคะ ไหนเดี๋ยว เอาเดี๋ยวพี่เอ็มคุณจะให้เอง เต้นเป็นไหมเนี่ย
เต้นเป็น ไปเลย
เดี๋ยวรอก่อน
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
เต้นเป็นไหม
What?
อิส กาละครั้งหนึ่งในชาติอะไรไม่รู้ ชาติที่10อย่าบัง เดี๋ยว
ปิดเสียงเลยแม่ที่ นะ ปิดเสียงเลยแม่ที่
อย่าไปอีกค่ะ
เต้นเลยเต้นเลย
จะเต้นไม่เป็น มาเต้นด้วย ไม่เอาเพลงนี้ดีกว่านะ
เลือกใหม่ นะคะทุกคน เพราะเต้นไม่เป็น
นี่นี่นี่เฮ้ยนี่นี่
ไม่เอา นี่อันนี้อันนี้ คาราโอเกะเพลงอะไร
เอาคาราโอเกะดีกว่าค่ะทุกคน ไม่เอา ว่าอ เอ้ยอ รัก รักกันตรงไหน ว่าอ เอ้ยอ รัก รักกันอย่างไร อ๋อรู้แล้ว อะไร เอา เขาบอกคุณช้างอาพันลัก เลยใช้เงินตราเลยได้ร่างกายจัดวันทองมา เพราะว่าสิทธิคนที่มันดาแล้วว่าคุณแพนใช้หน้าตา ลายมนต์คาถาให้ลงไหลเมียหนึ่งเมียสองก็ของใจ ให้ลงไล่ในรูปงามตัวดำเป็นเงาะป้าจิตใจงาม อย่างสอนร่างกายที่เป็นทองก็มีเอกลักษณ์ที่น่าคบคอ เลยได้คบครองใจมเหสี แต่ตัวกู
ไม่มีอะไร
มีแต่ความจริงใจ
ให้มาดีอีกมองไหม
และมีหัวใจ
เอ็น ให้มาตรงนี้ เออเห็นเลย
ที่ซื่อตรง กูเพียงอาวี เขียนบทก็ กูใช้นางว่า ตัวพูดเราคำว่า
รัก
ของตัวกูเป็นบทสวยรู้ได้แค่นั้นไม่มีกายทองจัดของใจไม่มีกายเรา
เป็นบอสวยรู้ได้แก่ เอ้ย
ใจกันไม่มีเงินตายจากแบง
เอ้ยเอ้ย
มีแค่เพียงใจที่ซื่อตรงถ่ายทอดออกมาเป็น
มาเป็นบทเพลงแต่งทอดออกมาเป็นหัวใจ
ฟังตัดทอด เราขอ รักที่เขียนไว้
ไว้
กลับมาจากใจของกา
มันมาจากใจของกาว
วี เท่านี้
โอ้
โอ เออ โอความรั
ยความรัก
ก ว่าอ้อว่าอ้อ อ้อเออ ว้า
ไหน
ชุดคุย
ชุดคุยที่หนุ่ยได้ใส่
ชุดคุยนะคะเพลงนี้ เอ้ยตั้งไว้วันนี้ไอ้นี่นะเนี่ยเป็นคนดีดกีตาร์ ตอนวันนี้ทำมือวันนี้
ชุดคุย
คุยที่หนุ่ยได้สายขอใบปริญญาที่ถือทางช่อดอกไม้เต็มมือ
ไปปริญญา
ในวันจบการศึกษา วันที่แม่รอพอหวัง สมดังใจปรารถนา จนหนุ่ยได้รับปริญญา
เอาอันนี้เอาอันนี้
ให้พ่อแม่มาชื่นใจ
เอาอันนี้ นี่เอานี้มาตัวนี้
เดี๋ยวดีนะ
นี่
สูทที่พอรังสวมรวมรวมแลดูแปลกตา ผ้าไหมที่แม่ใส่มา โดยไม่เคยเห็นที่ไหน รอยยิ้มของพ่อยิ้มใบหน้า แววตาของแม่อิ่มใจ วันนี้ที่หนุ่ยจำได้ หนุ่ยไม่เคยลืมเบื้องหลัง มือบอเธอมี
เก ดา
ลุย สวนยางโม
สวยยางโม ชา
แม่รีดยางส่งเรา ทั้งนักเบา ต้องอดทน คุยที่หนุ่ยได้สายด้วยความภูมิใจนักหนา เช็ดเหงื่อปนด้วยน้ำตา ที่มันได้มาตื้นตัน จะจดจำวันนี้ ตราบชั่วชีวิตอีกวัน แล้วไม่ลืมวันวานที่พ่อแม่นั้นภูมิใจ ให้ดูช่องนะคะ เป็นช่องแบบนี้ถ้าใครอยากไปร้องตามร้องกันได้นะคะ
นี่เอามาเตียง
เมื่อพอเดอมีดรีดยาง รุยสวนยางโมเช้า แม่รีดยางส่องเรา
ยางส่องลา ทางเบาเบา
ทั้งนักเบา ต้องอด
ต้อง เจ้า
ท น จุดคุยที่ลุยได้สาด้วยความภูมิใจ
ที่ลุยได้สา ภูมิใจนักหนา
หนาเช็ดเหงื่อปนด้วยน้ำตา
เหงื่อ ด้วยน้ำตา
ที่มันไล่มาตื้นตัน
ไหลมาตื้นตัน
จะจดจำวันนี้
วันนี้
ตราบชั่วชีวิตอีกวัน
อีกวัน
แล้วจะไม่ลืมวันวาน ที่พ่อแม่นั้นภูมิใจ
ไม่นานภูมิใจ
หนุ่ยจะไม่ลืมวันวาน ที่พ่อแม่นั้น ภูมิใจ จบนะคะ อันเพลงต่อเอาเพลงอะไร
เออ
บุษบาเอาไหม
ไม่ใช่พ่อมึงตายคงควรใจบอกคือดอกไม้ฉัน
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
มาดวงใจดวงนี้ให้ดอกไม้ฉัน คงตาย
14 วันเรา
ตาย เพลงหูพึ่งเอาเพลงหูพึ่ง
บุษบาก่อน
เพลงหูพึ่งนะตาเดียว
เอานาเดียเป็นนาเดียอย่าขอนาเดีย
ค่อยดีก่อน
ดีกีตาร์
เอ้า แม่นู่นไหม ดูที่
ไม่มาที่
ส่งกลิ่นหอมหวนรัดจวนใจ
อยู่ตรงนี้เมส่ง
แต่กิ่งก้านใบทางแรงลม พิษดอกสีแดงน่าชวนชม ลมมาแรงมาดมทั่วทั้งป่า
ทำไม
บุษบาตาคม ปลายป้อมยาวเริ่มโตเต็มสาเบ้าไม้ปอง ใครๆก็อยากจะลิ้มลอง อุสบาชวดทรงช่วยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็จมหรือใจเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียง
นี่จะ ใส่หน้าใส่หน้า ใส่หน้าใส่หน้าใส่หน้า
น้ำตาที่ลิ้นไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปลองงมงายที่เขาแรงว่าแค่คารมข่มใครเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม
ใส่หน้าใส่หน้าใส่หน้า
เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรักจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทางแรงลมผิดดอกสีแดงนะชวนชมลมมาแรงมาดมทั่วทั้งป่า
อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
ให้เขาเด็ด
ดิฉันเราจะทำเป็นอย่าง
ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ซ่อมหรือไทยเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลิ้นไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหม พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม
ไม่เหลือ
เป็
ได้ขึ้น
น นางดอกไม้ องกินหอมหวนรักจวนใจ แต่กิ่งการใบทางแล่นลม ผิดดอกสีแดงน่าชวนชม ลองมาแลงมาดมทั่วทั้งป่า จบแล้วครับเป้า
เออพี่คนที่ไหนพี่คนกรุงเทพ
จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ฮะ เอาเพลงพี่คนที่ไหน พี่ชอบเพลงพี่คนที่ไหนพี่คนกรุงเทพแบบคาราโอเกะ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปดูในช่องเต็ม
บ๊ายบาย กราบกันค่ะ